ผมวันนี้อยู่กับผม Stampmer TV วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV อีกรอบนึงเป็น อี พี ที่สอง วันนี้ผมน่าจะเล่นเอลสูเหมือนเดิมนะ ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บเม็ดเอลสูอย่างเดียวเลย ถ้าได้เล่น carry นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้เล่น carry ไหม เล่น mage แล้วกัน เสียสละให้เลย
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาเวอร์ซูเปอร์แมน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นอะไรดีตอนนี้ อืม
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ผมว่าผมน่าจะเล่นลอเรียวดีกว่าวันนี้ เล่นลอเรียวคิวไปเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เจออีชาอีชา
เหลืออีกสิบวินาที
อีชาอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อัพสกิลหนึ่งไปเลยนะฮะ รอเรียว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
ตีกรีตีกรี
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ติดตี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องไปช่วยซูเปอร์แมนก่อนนะ โอ้โห อีชาด้วย
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
เข้ามาดีเข้ามาดีโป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  โปโปเราบู เฮ้ยแรงแรงแรง แรงมากเลยอะ เกม nerf ทีอะอีชา ไม่ไหวอะแรงเกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทะยานให้สูงขึ้น
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ปืดปืดรอเวลสี่เดี๋ยวเจอกัน สวยสวยลิง
เพียงเสียงกระซิบ
เราต้องฟาร์มปูก่อนนะ
ล้างบางคนชั่ว
เวลสี่ละ เดี๋ยวไปช่วย carry ต่อ เคลียร์ creep ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปช่วย carry
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล้างบางคนชั่ว
ถ้าทางต้องไปช่วย carry ก่อนโอ้โห สามตัว
Enemy double kill. ขอโทษด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สองนาที
ทะยานให้สูงขึ้น
สวย
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
โอ้ยโดนตัน เอ คิว ไม่ได้
ขอโทษด้วย
ข้าถูกเรียก
รีบไปเคลียร์คิว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหยอนสอยเยอะ
ถอย
คนชั่ว ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาวะเอาวะซุปเปอร์แมนสวยสวยเอาวะเอาวะเอาวะอุ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดอันติไฟไฟไฟโอ้ยตันอะไรนักหนาเออโอ้ยชีวิต
โหดเกิน
ลิงกับมันลิงกับมันเออสวยสวยสวยเอามันเอามันสวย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 เอาวะซุปเปอร์แมนยังไม่ได้สักคิวเลยผมเนี่ยยังไม่ได้ assist ด้วยโอ้ไปช่วยลิงตีนั่นก่อนแล้วกันดาร์คสลีอยู่
อันไร้เทียมทาน แล้วท่าน
โอ้ยเดี๋ยวทำไมรำมาทางนี้นะเฮ้ยใครนั่นได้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 สวย
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้คิวแล้ว ไอ้นี่แกเวเรสเอเรสไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เจเซียนเดเซียนเหรอโอ้โหสองตัวตัวหนึ่งก็ตันตัวหนึ่งก็แช่โอ้ชีวิต
An ally has been defeated.
อีชาก็
An ally has been defeated.
เจ็บ
รับบทลงโทษ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught. Your tower has been destroyed.
ไปช่วย
Shut down.
แครี่ก่อน
ทะยานให้สูงขึ้น
น่าจะไหวเลยมั้ง
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ตายตายตายโอ้ไม่ตายอ่ะ เสียดายไปเอาป้อมดิ
Your team has destroyed a tower.
เวเรสเวเรส
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย
ไวโอไวโอไวโอ เดินช้ามาก หลอกเอเซียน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 
Shut down.
ไม่โดนเลยโอ้ อีชามาอีกแล้ว
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ ทะยานให้สูงขึ้น
ยอนยอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาแล้วยอนเหรอ
ล้างบางคนชั่ว
ป้อมเลน Dark ของเรา
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้โหแรงด้วย
Enemy ultimate.
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
แครี่เราไปละ ไวโออยู่ที่ ฟ้าเหรอ
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
ริกเตอร์มันริกเตอร์ริกเตอร์
ล้างบางคนชั่ว
เวเรสอีกแล้ว
จงสำนึกบาป
เวเรสอีกแล้ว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 เอคิวไป
Ultimate.
ถอยถอย มันแรงมันแรงไอตัวนี้มันแรงมันแรงมันแรง เจ้าทีแรงเออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
มันมีคีบล่างเออ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
ล้างบางคนชั่ว รับบทลงโทษของเจ้าซะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been
ล้างบางคนชั่ว
ไม่อยากจะเชื่อ
defeated.
รอป้อมรอป้อมเรื่องเรื่องไปแล้ว
กำลังไปช่วย
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
Enemy onslaught.
เราเคลียร์คลิปดีกว่านะเขาไล่ damage แรงแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวไวโอเกิดแน่เลย
ทะยานให้สูงขึ้น
เราถอยดีกว่า เราบอกฟ้าดีกว่าบอกฟ้า เอาบอกฟ้าผมไปเหรอ โอ้โหไม่มีมานาเล่นโอ้ ตายแน่เลยนี่
Shut down.
โอ้จะได้มานานะเมื่อกี้โอ้ชีวิต ลืมดูไงมานาหมด ซูเปอร์แมนลุยเดียว
Defeated.
carry ผมยังได้ kill ยัง carry ได้หนึ่ง kill เยี่ยมเลย
An ally has been defeated.
เอือ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตึงจัดริกเตอร์ริกเตอร์ตึงจัด
Enemy bloodbath.
ไปเอาตัวที่เหลือนั่น มาแล้ว
You have defeated an enemy.
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
ชัดดาวไปดิ รำใส่นี่รำใส่ไฟบอลตาย
An ally has been defeated.
เอาไอ้มังกรนี้ก่อน ช่วยตีหน่อยดิเอ้ย ลิงอยู่พอดีนะ เอานี่แหละ เราต้องเปิดก่อนนะถึงเพื่อนจะตาย
An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยสวยริกเตอร์ริกเตอร์สวย
ทะยานให้สูงขึ้น
ไม่เสียคีเลนกลางก็
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ถอยมาถอยมา ไหวป่าวะ
การบ้าน
An ally has been defeated.
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
อย่าปิงอย่าปิงอย่าปิงเดี๋ยว
เลือดของฉันเหลือน้อย
โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวรอดอีก เดี๋ยวย้อนสอยป้อมละล่าสุด แฮร์รี่เราไม่ค่อย เกิดเลย
Your tower has been destroyed.
เชี่ยย้อนสอย
An enemy has been defeated.
โอ้ยเห็นไหมย้อนก็ตาย
รวมตัวเตรียมบวก
ไปช่วยซูเปอร์แมนก่อนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
Has been defeated.
โอ้โหแม่ง
An enemy has been defeated.
อันติแบบ ไหลไวๆ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate. Double kill.
ดีมาก
Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เราป้อมเลนกลางอย่างนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตีป้อมศัตรูเลย
เราเป็นตัวที่เรียกว่าอะไรตีป้อมบ่อยเออ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวไปดูดิ
ฉันขอ buff นะ
ไวโอไวโออยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ทะยานให้สูงขึ้น ล้างบางคนชั่ว เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้ยินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
อย่ามาเอาบัฟฟ้านะ
ถอย
ถ้าได้บัฟฟ้านี่คือ แบบเออเออ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ได้ละ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ย้อนย้อน กลางอาณาเขต
An ally has been defeated.
พิว
Enemy double kill.
ไม่มีที่
ย้อนไอคิว
ถอย โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ผมเวลสิบห้าแหละตันตันตันเวลตัน
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
ที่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 
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
คิวยังไม่พร้อมโอเค
ได้เวลาเก็บข้อมูล
อ๋อถ้ามันตามมาอีกนะ เอาบอละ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 
An enemy has been defeated.
สวย ไม่น่าเลย ที่ไหน
ล้างบาง
ไม่น่าอะไรละ
Shut down.
ถอย
ไม่เดี๋ยว
กลับไปกันบ้าน
เราไปออกเดี๋ยวนะดูสิ เราไม่น่าจะต้องออกตัดเลือดมา
An ally has been defeated.
แจกวะ โอ้ กูโคตรเบื่อตัวแจกเลย
ผมว่าออกตัดเลือดดีไหม มันดูดเลือดเออออกตัดเลือดแล้วกัน ไม่ แน่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนควรออกตัวไหนควรไม่ออก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ออกไว้ก่อนแล้ว เครี่ลืมเอาเลยเอาเลยเอา ไม่ได้ลิง
ช่องชุม
อืม
An enemy has been defeated. Double kill.
ไปเอาดาร์กเดียว
สุดยอด
ก็สเลย์ไปก็อตเดียว
Enemy ultimate. Triple kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
ถอย
แล้วท่าน
รับเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหว โอ้โอ้แรงเกิน
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
แทงหน่อยสิ
ถอย
โอ้เลือด ลิงเออลิงสวย
พลังอันไร้เทียมทาน
หนีได้หนีได้ผมหนีได้
An ally has been defeated.
อย่างน้อยก็เอาดาร์กมาได้ ไม่ใช่สิก็อตสเลย์
An ally has been defeated.
โอ้โหมันเหลือครบตี
An ally has been defeated.
เวเรสไม่เอา
ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
โอ้โห เวเรสเอาได้นะ
แล้วท่าน
หนึ่งคิวถอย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  ถอยถอยไหวไหวโอเค เดี๋ยว
Shut down.
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง
ไวโอ นั่นแหละไวโอ อยากเล่นเอลสูดีๆ อุ้ยย้อนย้อนย้อนโอ้โหแต่ละตัวแรงๆทั้งนั้นเออ
ของเราถูกโจมตี
โคตรแรง เลทเกม
ความหนาวจงปกคลุม
Enemy ultimate.
โอเคได้ตัดเลือดแหละแต่ไม่รู้ว่าจะออกเออออกไปก่อนเนี่ยตัดเลือด ชื่อของฟู
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อ คาเฟนี่ไปอีกหนึ่งคาเฟนี่ตายอีกแล้ว ใจมากถ้าผมเออให้ได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เพื่อยิ้มให้คนข้างนอกร้องให้กับตัวเอง
Shut down. Enemy onslaught.
ยังไหวเฉย สวยในสุด
An enemy has been defeated.
ซุปก็ ใช้ได้แล้วซุปตามต่อวะ ตามต่อวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy bloodbath.
เพื่อตาย
กลับไปกันบ้านก่อน กลับไปกันบ้านก่อน
โอ้โหเกือบ แครี่จัดการหน่อยดิ วุบสอยสอยอุ้ยแรงอยู่นะ ว่าเล่นไป
An enemy has been defeated.
ทำไปเล่นแครี่แรงอยู่
ข้าถูกเรียกกลับมาอีกครั้ง นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
An ally has been defeated.
โอ้โห แรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวซุปเอาเลย เอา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 มันได้ไหมเห็นไหม หยอดมาเอาอยู่ เออเออ ผมไม่น่าได้ถอย คือแบบเดือดเกินถอยเลย ไม่น่าไหว
ทะยานให้สูงขึ้น
เคลียร์คิวก่อน เดี๋ยวมีดูดเลือดนะ
ยังไม่พร้อม ถอย
โอ้โหบุกมาแล้วอื้อ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
นี่ ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเองเรียบร้อย เรามาดูสกอร์นะฮะ ใครจะได้ เอ็ม วี พี เรียบร้อยเสียดายไปหนึ่ง เอาริกเตอร์ตึงๆ เอาว่าผม damage ยี่สิบสี่ เปิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ